อ่าสวัสดีเพื่อนๆนะนะมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับโอมจากช่อง olm my like fishing นะครับอ่าวันนี้ผมมาตกปลาแถวนนทบุรีนะครับก็ หาเวลาว่างๆนะครับสักครึ่งวันหลังนะฮะสักช่วงเวลาบ่ายสองโมงถึงสามโมงนะฮะ ตกจนถึงประมาณห้าหกโมงเย็นนะครับมาลองตกดูแถวนนท์นะครับซึ่งคลองข้างหลังนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าคลองจันเอี่ยมนะครับนนทบุรีนะครับ อ่าถ้ายังไงก็เพื่อนๆนาๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมนะครับอ่าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยละกันนะครับอ่าเราไปพบกันนะครับว่าวันนี้ผมจะมีผลงานปลาช่อนนะครับที่นนทบุรีหรือเปล่านะครับไปเชิญรับชมกันได้เลยครับ ก็วันนี้นะครับตกปลาผมก็จะเล่าไปด้วยแล้วกันนะครับ เล่าที่มาที่ไปนะครับว่า เออผมมาตกปลาได้ยังไง นะครับทำไมถึงชอบตกปลานะครับ จริงๆแล้วนะครับเด็กๆเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบตกปลามากนะครับผมบอกเลยนะครับแต่ว่า คือเราไม่มีเพื่อนนะครับ นะครับไม่มีเพื่อนตกปลานะครับตอนสมัยเด็กๆนะฮะ ก็จะแบบตกแบบว่านั่งจ้องทุ่นอะไรเงี้ยก็ไม่มีเพื่อนนะครับดูเขาตกอย่างเงี้ยครับ ไม่กล้านะครับพอโตขึ้นนะครับก็มารู้จักกับเพื่อนกลุ่มหนึ่งนะครับ อ่าเขาชื่อเพื่อนต้นนะครับกับรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ อ่ากับรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับที่ชื่อ พี่เดฟนะครับ อันนี้เขาชวนผมมาตกปลานะครับตีเหยื่อปลอมนะครับ ผมบอกเลยว่าตอนนั้นนะผมแบบตกแบบงูปลาปลามากเลยฮะ อ่าไม่ค่อยรู้จักกับชุดอุปกรณ์อะไรเลยนะครับก็ซื้อมาเลยฮะ เอ่ออุปกรณ์นี่แบบ เวทแข็งแข็งสิบยี่สิบนะครับ กะว่าครอบคลุมทุกงานนะครับลอกทาราทูล่า นะครับประมาณนั้นนะครับไม่รู้เรื่องเลยไม่มีความรู้นะครับแล้วก็ตีกบนะครับ กบยางนะครับยี่ห้อไหนดังยี่ห้อไหนดียู ยูทูบนะครับผมซื้อหมด นะครับณตอนนั้นนะฮะ แต่พอนี้นะครับผมก็มาเปิดนะครับมาเจอช่อง YouTube นะครับที่เขาเป็นสาย street fishing นะครับก็จะเป็นบางฟานเอยนะครับหรือจะเป็น นาเบนเอยหรือจะเป็นนาตุ้ม อ่า ที เอส เอฟ นะครับ ก็จะดู ช่องเหล่านั้นนะครับ แล้วก็เราก็อยากทำได้บ้างนะครับโอ้โหเขาตี ตีเหยื่อ skipping อะไรเงี้ยโอ้แม่งโคตรเท่เลยว่ะ เออแต่เนี้ยผมก็เลยอยาก อยากที่จะเป็นแบบเขาบ้างนะครับ ก็เลยมาตั้งใจนะครับ ตกนะครับ แรกๆบอกเลยนะครับ ไม่กล้าตกให้ใครเห็นครับ อายฮะ บอกเลยอายนะครับ ผมคิดว่าบางคนก็น่าจะเป็นเหมือนผมนะครับ เวลาตกตกปุ๊บมีคนมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ มาตกข้างๆนะเราก็จะเราก็จะไปเลย เดินหนีเลยฮะ ไม่อยากให้เขาเห็นนะว่าเราแบบโอ้ย ตกอ่อนว่ะตกไม่เป็นว่ะเด็กหัดตกอะไรเงี้ย อาย นะครับ แต่จริงๆแล้วผมว่าไม่ต้องอายหรอกครับ มันเป็นเรื่องธรรมดานะฮะ ผมคิดได้หลังๆจริงๆมันเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีใครหรอกครับที่มาถึงแล้วก็ จะตกเป็นเลย นะครับ ไม่มีครับหรอกครับ อืมคราวนี้ผมก็เลยแบบว่า ฝึกฝนตัวเองนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มารู้จักกับ พวกน้าเบ้นนะครับน้าเบ้นจากช่องทำไปเรื่อยตกปลานะครับ ก็ คุยกับเขานะครับ แล้วก็ไปศึกษาวิธีการตกกับเขานะครับ อ่าผมก็จะดูเองนะครับ เขาก็ไม่ได้สอนนะครับ ศึกษาเองดูจากท่าทางของเขาในการตีนะครับ อ่าแล้วก็ไปรู้จักกับพวกกลุ่มบ้านแพ้วนะครับ เห็นบ้านแพ้วเนี่ยโอ้โหกลุ่มเพื่อนน้าเบ้นนี่แบบ น้าพลเอ่ยน้าใบเอ่ยตีเป็นหมดเลยฮะผมนี่ตีไม่เป็นฮะ อยากทำบ้างนะครับโอ้โหทำทั้งวันแม่งฟู่ทั้งวันฮะ แต่มันก็มีข้อดีนะครับ ในการฟู่ทั้งวันนะฮะ คือมันก็มันก็สอนให้เราแก้สาย แก้สายเป็น นะครับ แก้สายดีนะครับ ไม่ใช่แบบขยุมขยุมออกมาแล้วก็พัน แก้ไม่ได้ก็ตัดทิ้งไม่ใช่อย่างนั้นฮะเดี๋ยวนี้ผมแก้สายแบบไม่ตัดแล้วฮะ พอปุ๊บผมได้ท่าหนึ่งแล้วนะครับ เป็นท่า pitching นะครับ ที่จับเหยื่อแล้วทอยนะครับ จากได้จากพวกกลุ่มนาเบนนะครับ ก็ดูนะครับ คราวนี้เรายังไม่พอครับ เราก็อยากจะเก่งมากขึ้นนะครับ มากขึ้นกว่านี้นะครับ เราอยากมีทักษะอยากมี skill มากขึ้นกว่านี้นะครับ ทำให้เราแบบอยากตกปลามากขึ้นเลย ได้ท่าหนึ่งเนี่ยจากนาเบนมาแล้วเนี่ย นะครับ คราวนี้ก็ มารู้จักกับบางฟานนะครับ ก็พยายามที่จะเข้าเข้าหาบางฟานนะครับ เพื่อ ได้เรียนวิชานะครับ จากเขานะครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้สอนทำคลิปตกปลานะครับ สอนนะฮะ แต่บางที ตัวผมเองอ่ะบางทีสอนอ่ะ ผมก็ไม่ได้เข้าเข้าใจอะไรทั้งหมดนะครับ ก็ไปเจอเขาเขาก็จะสอนท่า rolling flipping นะฮะ อพอผมได้เป็นท่าพวกนั้นนะครับ ไม่ถึงกับว่าว่าโอ้เป็นจนเก่งนะครับ คือพอเป็นแล้วนะฮะคือพอพอเป็นเนี่ย ผมบอกเลยแม่งตกปลาเนี่ยแม่งโคตรสนุกเลยฮะกับชีวิต นะครับ เออพอเราทำท่าได้อะไรได้เนี่ย ตกปลาแม่งสนุกเลยกับชีวิตนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ผมก็เลยชอบตกปลานะครับ ชอบตกปลามากนะครับ ก็เลยมาทำช่อง YouTube นะครับ นะครับ แล้วหลังๆมาเนี่ยพอผมเริ่มเป็นแล้วคราวนี้เราก็อยากพัฒนาขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ เราก็ไปเราก็มาขวนขวายเอาท่าเหล่านั้นนะครับที่เราได้นะครับ เหมือนกับว่า มาต่อยอดตัวเราเองครับ จากตีธรรมดานะครับ จากท่าทอย flipping ทำเอ่อจากท่าทอย Pitching ธรรมดานะครับ ก็กลายทำให้ทายเป็นท่า pitching skipping ได้นะครับ แต่ก็ยังได้แบบไม่ได้เก่งนะครับ ก็คือพอตีพอทำได้บ้างนะครับ เริ่มเป็นแล้วนะครับ อ่า จากท่า flipping นะครับ ที่บางฟานสอนนะครับ ผมก็มาต่อยอดนะครับ อยากอยากที่มันทำให้มันอะไรที่มันสนุกนะครับ ก็มาเป็น flipping skipping นะครับ ซึ่งนะๆหลายคนนะครับ ถ้าดูคลิปผมแรกๆนะครับ ผมบอกเลยนะครับท่าที่ผมตีส่วนใหญ่นะก็จะเป็น side cast overhead นะครับ เป็นท่าพื้นฐานนะครับ แต่ถ้าเดี๋ยวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะๆลองสังเกตคลิปหลังๆนะครับ ถ้าจะเป็นคลิปปัจจุบันหรือคลิปหลังปีใหม่เป็นต้นมานะครับ ของปีหกหกเนี่ย เพื่อนๆและนาๆจะเห็นเลยว่าผมละท่าหลักๆเลยเดี๋ยวนี้ผมไม่ตีแล้ว นะครับท่า side cast overhead อันนี้ไม่ตีนะครับ ทุกวันนี้ผมใช้แต่ท่า flipping อย่างเดียว นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับกับ จับ story ของผมว่าทำไม ผมถึงมาตกปลาชอบตกปลาได้ไง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้ น้องๆนะครับ หรือเพื่อนๆนะครับ คนไหนนะครับที่ที่เพิ่งมาตกปลาใหม่ๆนะครับ สาย street นะครับเดี๋ยวสายตีเหยื่อปลอมนะ ผมบอกเลยครับ ไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปอายครับ ถ้าเรามัวแต่อายมัวแต่เขินนะครับ ผมบอกเลยเราก็ เราก็ไม่กล้า เราก็ไม่เป็นสักทีครับ คนไหนเป็นนะครับ คนไหนตีเป็นแล้วเก่งแล้วนะครับ เราเดินเข้าไปหาเลยเข้าไปถามเขาเลยครับว่าทำยังไงทำอะไรทำยังไงพี่สอนผมหน่อยอะไรเงี้ย แต่ถ้าเขาไม่สอนก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเขาสอนปุ๊บ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเราไป นะครับ ผมคนหนึ่งครับที่ชอบไปตกปลานะครับกับคนเก่งๆนะครับหลังๆนะฮะ ผมจะไปเรียนรู้เรื่องเทคนิคต่างๆนะครับ การตีเหยื่อ การส่งเหยื่อ นะครับทำยังไงจะให้ปลากินวิธีการเคาะเหยื่อนะครับทำยังไงนะครับ ผมก็จะดูนะครับ หลักๆเลยผมมีกลุ่มเพื่อนบ้านแพ้อยู่แล้วนะครับพวกน้าเบนนะครับ ก็จะดูน้าพลนะครับน้าใบนะครับน้าเบนนะครับหลักๆเลยนะครับ แต่ถ้าไปตกปลากับบางฟานนี่ผมบอกเลย ผมก็จะดู ดูบางฟานแบบจริงจังมาก นะครับ เพราะว่าคนเนี้ย สำหรับผมนะ ผมคิดว่าเขาเปรียบเสมือนเป็น เป็นไอดอลเลยครับไอดอลของผมเลยฮะ นะครับไอดอลที่ ตีเหยื่อเบานะครับ เป็นเหยื่อเบาเหยื่อ texas นะครับเหยื่อที่มีตะกั่วนะครับ ที่ผมพูดนะฮะ เป็นเป็นเป็นไอดอลของผมเลย นะครับ ถ้ายังไงก็เพื่อนๆนะๆนะครับ ถ้าอยากรู้ท่าตีแบบละเอียดยังไงนะครับ ก็สามารถนะครับ เอ่อเข้าไปดูนะครับ ที่ช่อง Arif Fishing ก็ได้นะครับเขาก็จะสอนท่าตีนะครับ สอนทั้งท่าตี สอนทั้งอุปกรณ์นะครับ ต่างๆนะครับ สอนแบบละเอียดเลยครับ ละเอียดเลยผมบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยดูมาหลายรอบมากแล้วนะครับ แม้กระทั่งตอนนี้ตีเป็นแล้วผมก็ยังกลับไปดูนะครับ ดูเรื่อยๆนะครับ นะครับ ดูเพื่อให้จำนะครับ และเพื่อเอาไปใช้กับตัวเราเองนะครับ อ่า ถ้ายังไงก็ ลองไปศึกษาดูแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนหมายก่อนนะฮะ หาหมายก่อนตอนนี้ไม่มีปลาเลยนะครับ ก็ขับตีไปเรื่อยๆนะครับตามสไตล์ผมชิวๆนะครับวันนี้ อย่างที่บอกนะครับใครเจอผมนะครับก็ทักทายคุยกันได้นะครับเป็นกันเองนะครับ ผมไม่หยิ่งไม่อะไรอยู่แล้วครับผมก็คนธรรมดาคนคนหนึ่งอะฮะ ชอบตกปลาเหมือนกันนะครับ เทคนิคของผมนะผมชอบตีขึ้นดินนะครับ ก็ตีเหมือนเหยื่อทั่วไปอะครับตีเหมือนกบเหมือนอะไรเงี้ยอุ้ยมีปลาด้วยโถอุ้ยโดนแล้วครับโดนแล้วเห็นไหมครับโดนแล้ว แต่ไม่รู้อยู่หรือเปล่านะครับเช็คสายหนึ่ง วัดเสียงวัดเลยฮะ น่าจะอยู่นะครับ มีไซส์ด้วยครับ มีไซส์ด้วย อ๋อ สายใหญ่นะครับตัวนี้ นะครับสายใหญ่สายใหญ่อยู่เอาเรื่องนะครับ เอ้าหลุดพอดี ยกแล้วหลุดครับ อ้โธ่ <laughs> ยกปุ๊บหลุดเลยโหเซ็งเลยฮะ ปลาสะบัดข้างล่างครับหลุดเลยครับ โธ่แต่ยังไงแล้วถึงเอาขึ้นมายังไงผมก็ตั้งใจปล่อยอยู่แล้วครับ เพราะว่าไม่เอากลับนะครับวันนี้ นะครับมาตกทำคลิปนะครับ บ่นอะไรเรื่อยเปื่อยนะครับให้เพื่อนๆน้าๆและคนใหม่ๆได้รับชมเท่านั้นนะครับ นะครับแต่ผมดูแล้วนะครับผมรู้สึกว่า ตรงที่ผมตีนะครับเนี่ยเมื่อกี้ผม อ๋อ น่าจะเป็น ปลาคอกได้เลยฮะเพิ่งจะเห็นลูกเล็กๆเลยครับ เพิ่งขึ้นนะฮะ โอ้โหปกติผมผมไม่ตีนะครับผมข้ามเลย ผมเพิ่งเห็นนะฮะ นะครับดูนะครับผมขยายให้ดูแต่ขยายได้เท่านี้นะครับน้ำจะเดือดๆปุดๆหน่อย ครับโอ้ถ้าไงก็ขอโทษทีนะฮะไม่ได้ตั้งใจจะตีปลาคอกนะฮะ แล้วถามผมว่าทำไม แล้วทำไมน้องโอไม่ตีปลาคอกอ่ะเออ ตัวผมเองอ่ะ เออปลาที่เราตกอ่ะ นะ ผมจะไม่ตีปลาคอกเพราะว่าผมจะให้ปลาคอกเนี่ยมันมีลูกนะครับให้มันไปเลี้ยงลูกนะครับ เพื่อ นะครับอนาคตข้างหน้านะครับเราจะได้ มาตีปลาในกลุ่มที่มันเลี้ยงลูกจนมันโต นะครับ แต่ถ้าวันนี้นะครับอันนี้คือในความคิดของผมนะ กับ ผมไม่ได้บอกว่าคนอื่นยังไงนะในความคิดของผมนะ คือถ้าวันนี้เราตกตัวแม่มันไปอ่ะ แล้วลูกมันอยู่ยังไง นะครับมันก็จะโดนปลาตัวอื่น เอาไปกินมันก็จะหมดไปเรื่อยๆนะครับอันนี้นี่คือผมนะแต่บางคนเนี่ยเขาอาจจะตกเพื่อเอาไปกินเอาไปอะไรก็นี่คือเป็นแล้วแต่เขา นะครับแต่สไตล์ผมนะผมเป็นอย่างนี้ นะครับแม่คอกผมไม่เอา นะครับผมปล่อยถึงตกขึ้นมาได้นะผมเห็นยังไงผมก็ปล่อย นะครับ อันนี้ผมเพิ่งเห็นนะครับมันมีลูก นะครับแต่ตัวเมื่อกี้ถือว่ามีไซส์ครับประมาณไซส์สามไซส์สี่ได้ นะครับ เนี่ยถ้าผมบอกเลยถ้าผมหัดตีใหม่ๆนะผมบอกเลยว่า ไอ้ช่องตรงนั้นนะครับผมเปิดขยายดู หัดตีใหม่ๆผมไม่กล้าตีนะครับ ผมกลัว กลัวเหยื่อจะไปติดแล้วขาดนะครับแต่ทุกวันนี้นะครับกลายเป็นผมชอบเลยฮะเห็นไม่ได้ครับเห็นเห็นต้องส่งเหยื่อเข้าไปนะครับ มีไม่มีไม่รู้ขอส่งเหยื่อเข้าไปก่อน นะครับอันนี้คือสไตล์ผมจะเป็นอย่างนี้ นะฮะ ตกไปบ่นไปนะครับวันนี้ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆนานานะครับ ที่เข้ามารับชมวันนี้นะครับก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผมด้วยแล้วกัน นะครับขออะไรไม่มากนะครับขอกดติดตามให้ผมหน่อยละกันผมอยากครบพันคนไวๆนะครับ นะครับจะได้ผ่าน อ่า YouTube ไวๆนะครับ ถามว่าผมทำก็ก็พูดตามตรงนะครับก็อยากมีรายได้นะครับ อยากมีรายได้มากถึงมันไม่มากไม่น้อยนะครับก็อยากมีรายได้บ้างนะครับ ไปย้ายต่อไปนะครับเปลี่ยนต่อ นะครับ เฮ้ย โดก เอา อ่ะโดนแล้วครับโดนแล้วฮะ กัดแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่ายังอยู่ไหมนะ น่าจะอยู่ครับเดี๋ยวผมดูเช็คสายก่อน น่าจะอยู่ครับอ่าลองวัดดูแล้วกันนะครับ ปัก โอ้โห ตัวเท่าลูกหมาเอ้าหลุดอีกแล้ว หลุดบ่อยจังวะวันนี้ นะครับโอ้ยหลุดอีกแล้ว อะไรวะ เออเหมือนจะรู้นะวันนี้ว่าตกปลาปล่อยตกปลาปล่อยนะ นะครับปลดออโต้ทุกตัวเลยตอนนี้นี่ ตัวไม่ใหญ่ครับวัดแล้วฮะตัวเล็กนะครับแต่เหยื่อนี่แบบโอ้โหยังเย็นแล้วครับโอ้โหฉีกแล้วผมไม่รู้จะแทงไงฉีกซ้ายฉีกขวา บานหมดแล้วครับแต่ก็ยังใช้อยู่นะครับ ตัวเล็กนี่ตัวดีเลยฮะตัวทำลายเหยื่อเลยนะครับ เนี่ยประโยชน์ของท่า flipping มันดียังไงนะครับ เนี่ยมันมีสายไฟอยู่กลางน้ำเนี่ยฮะ ถ้านาๆจะตีนะครับก็ side cast อย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะครับยิ่ง overhead นี่ยิ่งตีไม่ได้เลยติดสายไฟนะครับ แต่ถ้า flipping เนี่ยมันทำให้เราไปได้นะครับก็คือแค่ เรากดคันลงนะฮะ แล้วก็ flip ไปนะครับแค่นี้เองครับมันก็มุดลอดสายไฟได้แล้ว นะครับเป็นท่านี้เป็นท่าที่ผมชอบนะครับเพราะว่า มันเป็นท่าอเนกประสงค์มากเลยครับใช้ได้ทุกที่สารพัดเลยฮะ ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะนะครับขอแค่มีช่องข้างหน้าก็พอครับ แล้วก็ flip ออกไปนะครับ เป็นท่าที่ผมตอนนี้ใช้เป็นประจำเลย นะครับ ขนาดใช้เป็นประจำมาเนี่ยโอ้โหยังตีแม่งยัง ยังเข้าพุ่มหญ้ายังฟู่ยังอะไรอยู่เลยฮะ <laughs> ย้ายใหม่ครับ บอกแล้วครับเปิด กล้องไม่ทันฮะ โดนแล้วครับ โอ้ส่งนานจัดเลยครับ <laughs> ปลากัดตั้งนานเลยครับผมมัวแต่เปิดกล้องอยู่นะฮะ โอ้โห ปลาช่อนครับ ก็ปลาช่อนที่นนท์ก็จะไซส์ก็ประมาณนี้ครับ นะฮะก็จะประมาณราวๆประมาณนี้นะครับที่นนท์นะครับซึ่งถ้าเจอตัวใหญ่เนี่ยบอกเลยว่าแถวนี้เนี่ย ถ้าเจอปลาช่อนตัวใหญ่นะสำหรับผมนะคือเป็นแบบ เป็นอะไรที่แปลกครับเป็นแบบ เอ็ม วี พี เลยที่นี่นะครับเพราะว่า คนแถวนี้นะครับตกกันเยอะมากนะครับแล้วก็เป็น หมายมหาชนทุกคนนะครับที่มาแล้วต้องตกนะฮะ ผ่านแล้วก็ต้องตกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมปล่อยก่อนนะฮะ พอดีปลากัดแล้วผมไม่ได้เปิดโทรศัพท์นะครับเพิ่งจะมาเปิดโทรศัพท์ <laughs> ส่งตั้งนานนะ ส่งนานจัดคิดว่ามันจะคายไปแล้วฮะก็เลยลองวัดดูเปิดเสร็จก็สรุปแล้วก็ติดปลาอย่างที่เห็นเนี่ยครับ อ่ะปล่อยเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมไม่ได้เอาปลากลับนะครับตกปล่อยตกปล่อยมาเลยครับ อ่ะไป โดนแล้วนะครับ อ้าวกระสง อ้าวคลองที่นนท์มีกระสงด้วยเหรอวะเนี่ย งงเลยที่นนท์มีกระสงเฉย ตีไปใต้บ้าน อย่าปลดแล้วปล่อยครับ เพราะว่ากระสงที่นนท์นี้หายากมาก นะครับ มีเฉยเลยกระสงที่นนท์ อ่ากระสองตัวนี้ผมปล่อยนะครับ อ๋อ เปลี่ยนเหยื่อดีครับหัวมันฉีกแล้วผมว่ามันจะเปลี่ยนเหยื่อนะฮะ สภาพไม่ไหวแล้วครับบิดเบี้ยวตีทีจับทีเยินมาแล้วฮะ เหยื่อพังแบบนี้อันนี้ผมไม่ทิ้งนะครับเดี๋ยวผมเอาไปเอาไปลนไฟนะครับแล้วก็ใช้ต่อ นะครับ ผมจะไม่ทิ้งครับจะทิ้งก็ต่อเมื่อนะครับแบบหางขาดไปเลยครึ่งตัวไปเลยนะฮะ อันนี้คือต้องทิ้งแล้วนะครับเพราะว่าตัวผมเองอ่ะจะ ไม่เอาไปเล่นแบบตระกูลที่ใส่ใบหลิวตรงตัวเบ็ดนะครับอันนี้ผมผมเคยลองเล่นแล้วแต่ผมผมไม่ถนัดจริงๆฮะ เล่นสไตล์แบบเอาใบหลิวใส่ในตัวเบ็ดด้วยแล้วก็ ใส่หนอนยางแบบไม่มีหางนะครับที่ขาด ผมเคยเล่นแล้วมันไม่ถนัดนะครับ <laughs> ผมถนัดอย่างนี้มากกว่า ลองตีด้านข้างดู เผื่อมีครับเหมือนเดิมครับด้านข้างเนี่ยผมยังเห็นปลาช่อนเลยฮะ นี่เอาให้ดูเลยฮะ ไม่รู้ว่ากล้องเห็นไหมฮะ เนี่ยนอนอยู่เนี่ย เนี่ยผมไม่รู้ย่อนเหยื่อตรงหน้าไม่รู้มันจะเอาหรือเปล่านะฮะ ไม่เอานะครับระแวง <laughs> อย่าไปทำมันเลยตัวมันก็เล็กเกิน ชิวๆครับวันนี้นะครับ อ่าก็จบไปแล้วนะครับทริปตกปลาในวันนี้นะครับเอ่อที่นนทบุรีนะครับ อ่าอันนี้เขาเรียกว่าคลองจันเอี่ยมนะครับ อ่าแถวบางรักพัฒนานะครับ ซึ่งเพื่อนๆนะคนไหนนะครับอยู่ใกล้ๆก็สามารถมาตกกันได้เลยนะครับ ที่นี่นะครับก็มีปลานะครับ แต่ปลาที่ผมตกวันนี้นะครับ มันก็ ปลาตัวไซส์มันจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ที่ผมได้นะครับ นะครับ ถ้าปลาใหญ่ก็น่าจะเป็นปลาคอกนะครับ ก็มาตกกันได้เลยนะครับถ้ายังไงก็ฝากเพื่อนๆนาๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะไปตกปลาที่ไหนยังไงนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ